ลีบ่ให้ว่า
สมกับคำเล่าลือสมคำ
เออ
อืมเห็นกัน
เล่าลือ
กูอยู่ข้างเงียบอ่ะ
ลูกสาวมาเปิดให้อยู่
โอ้โอ้ไปสามไปสี่
เออ
อยากแย่ผู้นั้นแย่ผู้นี้พ่อใหญ่ถ้าแม่นทางเตียนนี่ยันถือจูดก้อนหมู่อยู่
เออ <laughs>
ตอดแต่ผู้นั้นตอดแต่ผู้นี้เว้ย
นี่ลูกสาวขนาดลูกสาวสั่งมาแล้วเลยเนี่ย
เออตั้งยาเล่นนั่นแหละพ่อ
อย่าเล่นจริงเลยพ่อมานะลูกสาวบอก
เต้
เอาให้ลุ่มมาเงี้ยว่าให้ลุ่มเลยตาเนี่ย
โอ้ตายตายตาย
อืม
ตายตาย ต้องรุ่มบ่อยๆแล้วจังสิ
เออ
อย่าไปสองอย่าไป
อย่าเล่นจริงเลยพ่อที่ลูกสาว
เออ
โอ้ลงไป
บอก
พ่อว่า
ลงไปมากนะลงไปเลย
ต้องรุ่มเราบ่อยๆแล้วเนี่ย
ตรงไปเลยตรงไปเลยแล้วเบิดตัวยางไปโลด
หมากแพ้แพ้เราหมากนี่ขึ้น
บ่แพ้ไปลองเบิ่ง
ขึ้นที่ไหนแล้วแก้ไม่ได้สักเทื่อ
ได้แกได้
โอ้ขึ้นดิ่งผิดขึ้นขึ้นดิ่งผิดขึ้นดิ่งขึ้นดิ่งผิดทางแล้ว
ไปพุ่นไปไปอักดากไว้ให้เรากินฟรีอ่ะไปโลด
แล้วเขากินแน่น่ะ
ไปโลดให้เราเขากินโลด
เราเราก็เราก็กินฟรีแต่เนี่ยเนาะ
เออกะยาเราไป
แล้วเรากินฟรีมา ไปต่อข้างวัด
กิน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 คือตัว
ต่อต่อนั่นเห็นเลยเขาต่อ
เราต่อจังซั่น
นี่ เขาเขาฮอดถึงว่า
ว้าย
ต่อเลยเฮาต่อได้เข้าฮอดนะ
ว้าย ต่อที่ล่ะ
พี่บ่ล่ะ
ที่ว่าเขา
พี่บ่ล่ะเฮา
เอ้ย
บ่ฟรีต่อเลย
ต่อ
เอาเนาะ
ต่อ
หนีทางไหนก่อน
เขาทางนี้
หนีทางนี้ก่อน
ทางนี้
ตาแปด โอ้ย
ใช่ดีว่ะ
ไปเขาฮอดพุ่นคนละโต
เราอะไรกินเนี่ย
เฮาเว้ย
ได้คนละโตเราจับบ่ทันดอก
ฮะ
หนีก่อนเนาะ
จับ จับท่าน
จับกินอีกอ่ะ
จับกินป่ะ
เออ
จับกินเลยเนาะ
เออไปใส่บ่ได้เดี๋ยวกินฟรีตัวนั้นไปไง
แม่นอยู่
โอ้ย
ว้าย
เจ้าว่าซอยข่อยซอยหลวง
อืม
เออสวยไผวะเนี่ย
ซอยข่อยก็บอก
เสียอยู่แล้วตัวนี้เอาโลด
เอากิน
เบิ่งไกลๆก็ได้ว้ายเห็นบาปเขาเตี่ย
ยิงไปโลด
ไว้เบิ่นเขาอ่ะ
อืม
โอ้ยมึงว่าเนี่ย
ไปใส่เจ้าอ่ะ ย่างได้แต่งดนี่บ่มากอ่ะ
อย่างต้องวัดอย่างเดียว
เออย่างได้แต่งดนี่บ่
มาเลยมาเลย
มากอ่ะ
เติมน้ำมันเต็มถังเหรอครับ
เต็มน้ำเต็มถังเลยครับ
มาครับมาวันนี้ได้เปรียบแล้วนี่
เอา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 ตายก่อยแท้บาดเนี่ย
เอา เอา
โอ้บ่ทันว่ะ
เอา
บ่ทันเล่าอีหลีว่ะ
เอา เอา
เอออู้คู่
เต็มที่ละ
เอออย่าคู่มันไร
จริงๆเนี่ย
คือเขาล่ะ
เอา เอา
ยี่สิบสอง
เฮ้ยบ่บ่บ่อย่าไปเฮ็ดอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดอายเขาอายเขาเขาทาอยู่
เอออย่าไปให้ไอเขาไอเขาเขาได้
นี่ลูกสาวสั่งแล้วบ่นี่
เออเขาทาอยู่
เออกล้องมีอยู่เนาะ
กล้องมีอยู่
จับสมือนี้มีกล่องพร้อมบ่
เออมีกล้องพร้อมหมดเลย
มีแล้วเนาะ พอยี่เสือกินสองหมังจะคล้องไงมันว่าพญายจะเห็นมาเออ
เออเห็นบ่คือบ่เพิ่นนี่เสียเส้นตำมือน่ะบ่กล้าเลยข่อยเลย บ่กล้า
ไต้มุกบ่ย่านเลยย่านเลยบ่ติ
บ่กล้าเลยก็ข่อยแม่
เออ
ย่านเลยติไต้มุกนี่
เออไปกินสอง
กินสองเอาหมากกินหมากจะคล้องเนาะ
เออกินหอยมาเจ้าของนี่เลยนี่
กันเกี่ยวไปแล้วเจ้ากันเกี่ยวไป กันเกี่ยวไปแต่เสือเจ้าอ่ะ กันเกี่ยวไป โอ้ว่าบ่ได้สาม
ตอนเที่ยงไงมาแก่เลยเด้อกินหมากคล้องอ่ะ
เออ
เดี๋ยวแกเด้อ
บ่ได้สามอีกว่ะ
โอ้เหยียบเลยตีนเหยียบแล้วเตะโอ้บ่ทัน
เต็มไหม
บ่ทันน่าสิดึงไว้
ไอ้เราเขากินก่อนไม่ยังน่ะ
อ่าเขากินเลยเนาะ
ว้ายได้ไปนั่นคอยอ่ะ
ได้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 
คอยได้ไปนะ
ได้ได้
ทางนี้ก่อน ตัวเขากินก่อย
บ่บ่บ่กินเลย
เขากินก่อนได้ไหม
บ่
ได้ไปน่ะคอยอ่ะ
เอาเนาะกินสอง
โอ้ดิ่งผิดทางแล้วไป
เอาเพียง
ดิ่งผิดทางแล้ว ดิ่งผิดทางแล้ว
ตรงมาเลย
โอ้เน่นอีหลีบ่ยอมเขากินก้อยจะค่อนไหม เปิดต่อ เปิดต่อโดนสอง
ไป อุดดากไว้ก่อน
เปิดต่อเดินสอง
บ่ถือ บ่ถือเจ้าไปอุดด่างหาก่อนงามเลย
เปิดต่อเดินสองอ่ะนะนี่เลยคนละตัว
ใส่ รอไปอุดดากก่อนเราสิกินใส่คนละตัวไปอุดไว้เลย
โอ้
เราสิไปใส่
หมากดิ่งก้อยได้เลยว่าจะกลางปีเมื่อกี้มันมีสองทางเลยอดเลย
ดอกไปนี่
พี่ตัว
พี่ตัวใด
เย่สองสองเป็นหยังวะ ถ้าเราเย่สองสองเป็นหยังวะ
อืมเสร็จแล้วเหรอ
อืม
ฮะเสร็จแล้ววะ
อืม
ไปพุลาต่อละคนละตัวเออ ต่อเขาฮอดผลเฮาบัด
ต่อทิ้ง
เนี่
เอ้
ย
ย
พูนกินอยากตะเลินพร้อมได้เพิ่น
อืมเกือบมันเลยเขาฮอดแล้วหมากเพิ่นน่ะ
ไปเข้าตาแปดเฮาเข้าตาแปดเลยเราบ่กล้าเข้าดอกเออ
เออ
กินสองอ่ะรอโอ้
โอ้ กากโคตร
เราแพ้แล้วเราแพ้แล้ว
ฮะ
เราแพ้แล้ว
กินฟรีรถ
เราสิยิงสองได้ระวังเลยเนี่ย
ยิงสองใส่อีก
นี่เด้เราตอนนี้เรายิงสองเรา
ต่อใส่
ถามพัง
ให้เรายิงสองนะแม่
เฮ็ดบ่เป็นดอกน่ากิน
อืม
โคนเอามากนะเขาฮอดพุ่น
ง้อยเขาง้อย
ง้อยเขาเลยคือไก่เป็นวัดนี่แหละ สูบกี่มูกี้กี้
ออกสักต่างก่อนไปยังเนี่ย อ่อยไปก่อนเนี่ย
โอ้ไปบ่ได้แล้ว
เออ
ไปเขาฮอดพุ่น
ปฏิแพ้
เออ
เฮ้ยแพ้แล้วบ่
อืมบันทึก
ปฏิแพ้
ลบเด้อคลิปนี้นะใหญ่ลูกสาวเบิ่งเด้อ